หากคุณเปิดเจอคลิปนี้ภายในวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยสิบห้า นี่คือพลังงานดวงโชคลาภของคุณนะคะ ใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกัน ใครคิดไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลย สับสดๆกันนะ สำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวกันก่อนนะคะ ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้หมออั้มธรรมะทาโร่ด้วยนะคะ ขอดูหน่อยดวงโชคลาภของคุณเป็นอย่างไร โอ้โห ต้องบอกเลยใครที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ความรู้สึกของคุณต้องหวังรางวัลที่หนึ่งแน่ๆนะ คิดการใหญ่หวังที่หนึ่งนะหวังรางวัลที่หนึ่งหวังเงินรางวัลสูงสูงหวังเงินหวังทองหวังเงินล้านเงินแสนนะหวังเงินเยอะๆนะหวังโชคดีเยอะๆนะอ่ะมาดูกันซิว่าจะได้สมหวังหรือเปล่านะคะอ่ะมาขอดูหน่อยมีโอกาสสมหวังไหมโอ้โห ต้องบอกเลยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ สิ่งใดที่หวังแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดูยิ่งใหญ่ บางคนหวังถูกรางวัลที่หนึ่งบางคนหวังอยากจะได้เงินแสนเงินล้านสิบล้านพันล้านหมื่นล้านนะแสนล้านล้านล้านอยากได้เงินสูงนะอยากได้เงินอยากได้อะไรที่มันยิ่งใหญ่นะอาจจะเป็นการคิดการใหญ่แต่ต้องบอกว่าสิ่งที่คุณขอไว้มีโอกาสจะได้ค่ะ นะดูจากพลังงานเหมือนกับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเมตตานะให้สิ่งดีๆกับคุณหรือเป็นไปได้ว่าคุณน่าจะเป็นคนที่อยู่ในสายบุญสายกุศลนะแสดงว่าคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้สายบุญสายกุศลแน่ๆนะอ่าสายที่สร้างบุญสร้างกุศลมาโดยตลอดนะคิดดีพูดดีทำดีมาโดยตลอด ทำให้เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ทำให้คุณ จะต้องได้รับรู้เลยว่าอะไรที่คุณหวังอะไรที่คุณฝันอะไรที่คุณปรารถนามันมีโอกาสสำเร็จนะเออนะคะบางคนอาจจะหวังในเรื่องของโชคลาภทางการงานการ ธุรกิจก็ดีนะอยากจะให้มียอดขายเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านนะเอออยากจะมีรายได้นะเป็นหมื่นเป็นพันเป็นแสนเป็นล้านนะเป็นแสนเป็นล้านเป็นสิบล้านเป็นร้อยล้านเป็นพันล้านนะอยากจะเป็นอายุน้อยร้อยล้านนะอยากจะประสบความสำเร็จนะมีเงินเป็นพันล้านหมื่นล้านแสนล้านนะอยากจะประสบความสำเร็จในที่แบบยิ่งใหญ่นะอยากจะมีคนติดตามเป็นเป็นสิบล้านนะอยากจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานที่มันอาจจะดูยิ่งใหญ่เป้าหมายของคุณอาจจะดูยิ่งใหญ่แต่ จะบอกว่า มันมีโอกาสเป็นไปได้นะเออ บางคนไปขอพรไว้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรมูเตลูทุกที่มีโอกาสได้เพราะคุณงามความดีและบุญกุศลที่คุณสร้างมาจะส่งผลให้คุณมีโชคลาภมีสิ่งดีๆสมหวังอ่ะยินดี